ต่อไปนะครับเป็นวิธีการทำการเปิดเรื่องของการ์ตูนนะครับ ให้เรานำ Symbol Graphic นะครับ ที่เราได้จัดทำไว้แล้ว ก็คือชื่อเรื่องนะครับ มาวาง หลังจากนั้นครับเราก็จะใส่เอฟเฟกต์ให้มันหน่อยนะครับ ไปที่ Property คลิก เลือกที่สไตล์นะครับ ไปที่ Alpha ปรับ Alpha เป็น 0% หลังจากนั้น มาที่แท็บ Timeline เฟรมที่ 25 ครับ คลิกขวา Insert Frame เข้าไป คลิกขวา Create Classic Tween อันที่ 3 ครับ กด แล้วมาที่เฟรมที่ 25 ครับ แล้วก็ไปที่แถบ Insert Keyframe คลิกนะครับ แล้วก็ปรับ <coughs> Alpha เป็น 100% ลองกด Enter เพื่อดูนะครับ สังเกตเห็นว่าตัวอักษรค่อยๆขึ้นมานะครับ ต่อไปเราจะใส่เสียงให้เราเพิ่ม layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer ที่แถบตรงนี้นะครับ แล้วไปที่ Library Sound ที่เราได้ Import เข้ามานะครับ เปิดเรื่องแล้วก็ลากลงไปเลย สังเกตเห็นว่าถ้าทำถูกแล้วจะมีแถบเสียงขึ้นมาตรง layer นะครับ ลองกด Enter เพื่อเล่นดู
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิทานคุณธรรม เรื่อง ความพยายามของแป้ง
ทำการเพิ่มเฟรมนะครับ เพื่อให้เสียงเล่นจนจบ เพิ่มเฟรม เลื่อนออกไปอีกประมาณสัก 40 นะครับ หรือว่า 50 เพื่อให้การเล่นค่อยๆขึ้นมานะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิทานคุณธรรม เรื่อง ความพยายามของแป้ง
ลองกด Enter เพื่อเล่นดูนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิทานคุณธรรม เรื่อง ความพยายามของแป้ง
ต่อไปนะครับ เราจะไปทำที่ซีน 2 นะครับ ให้ไปที่แถบ Windows Auto Panel นะครับ แล้วไปที่ซีน เพื่อเพิ่มซีนนะครับ ให้กดที่เพิ่มซีน Add Scene ตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อได้ เราจะตั้งเป็นซีนที่ 2 ซึ่งซีนแรกจะเป็นการเปิดเรื่อง ส่วนซีนที่ 2 จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ เสร็จแล้วก็กดปิดไป ซึ่งในฉากแรก เป็นฉากของคุณครูนะครับ จะสอนการนำตัวการ์ตูนและฉากเข้ามาใส่นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่ฉากห้องเรียนนะครับ ฉากห้องเรียน ทำการลากลงมาวางใส่ ลากแมวนะครับที่ได้ทำการ Import จาก รูปภาพจากภายนอกเข้ามาใช้นะครับ ก็จัดวางตามแต่เหมาะสม เลือกคุณครูนะครับ มา วางในห้องเรียน ทำการ ลดขนาด โดยใช้แท็บเครื่องมือ Transform ตรงนี้นะครับ แล้วก็นำเด็กหญิงแป้งมาวางไว้ครับ ใช้เครื่องมือ Transform เหมือนกันนะครับ สลับ สามารถย่อขนาด และปรับ การหันซ้ายหันขวาได้ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ เราสามารถนำกราฟิก Movie Clip หรืออะไรก็แล้วแต่ เรามาใส่ได้นะครับ พวกกระเป๋า ก็เป็นตาของคุณครู แล้วก็ปาก เท่านี้เราก็จะได้ฉากพร้อมภาพประกอบที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ